สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้บ่าว chon ก็พาพี่น้องมาเลาะป่านะครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับ ก็ได้พ้อเห็ดระโงกนะครับ ได้พอแกง ได้แกงหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แซ่บๆ นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเลาะเบิ่งใหม่อีกนะครับ ตอนเช้าจะเป็นจั่งใดนะครับ จะหมานบ่หมาน วันที่ 31 พฤษภาคม 2567 นะครับ เฮาก็มาเลาะมาลุ้นนำกันนะครับ พิกัดเก่าพิกัดเดิม เขตอุทยานภูผายนนะครับ โซนทางอำเภอนาแกนะครับพี่น้อง เพราะว่าเยื้องๆ มาทางอำเภอนาแกแล้วนะครับ สำหรับภูแดนน้ำนะครับ ตามบ่าว chon มานะครับ ว่าจะเป็นจั่งใด จะหมานบ่หมานนะครับ พี่น้องตามมาตามมานะครับ เป็นกระบานพี่น้องนะครับ เมื่อวานนี้ก็หา ยังมีบานนะครับ โอ้ เสียดายเด้ โอ้ย ออกใหม่บานก็เอา เอาไปแกงนะครับ มีไข่ โอ้ เสียดาย ตูมพี่น้อง ตูม ตูมตูมนะครับ นี่นะครับ ตูมตูม มาก็จักแม่นจักซอยนะครับ อุ้ย เห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งหวาน โอ้ เกือบบานพี่น้อง อุ๊บ ได้แกง ได้แกง สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่น้อง ก็บ่หมานปานใดนะครับ ได้พอแกงอยู่นะครับ พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง เห็ดระโงกกำลังเริ่มออกนะครับ เป็นธรรมดานะครับ จะหลายกับบ่หลายนะครับ เพราะว่าฝนบ่ตกพี่น้อง ดินก็แห้งๆ นะครับ ดินแห้งขนาดเลยนะครับ ฝนบ่ตก ก็ได้พอส่ำนี้นะครับ สำหรับเช้าของมื้อนี้ ก็บ่หมานปานใดพี่น้อง เอามาฝากพี่น้องนะครับ ก็รอลุ้นต่อไปนะครับ หากฝนตกมาอาจจะได้หลายนะครับ อาจจะออกดีนะครับ หรือว่าปีนี้จะบ่ค่อยออกนะครับ เพราะว่าเห็ดเผาะออกหลายขนาดนะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับพี่น้อง ถ้าหากออกหลายก็จะมาแจ้งให้พี่น้องรับทราบอีกคือเก่านั่นแหละนะครับ สำหรับคลิปของ by chon นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ by chon นำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอเอามาฝากพี่น้องนะครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับ แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ